ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็มี การเจริญกุศล กันในหมู่คณะ กัลยาณมิตร ของพวกเรา ก็มีโอกาสเท้าความพูดจากัน เพื่อจะเป็นเครื่องตักเตือน ตัวเราเองกัน สิ่งที่เรา ได้ทำการกุศลกัน ก็จะมีความรู้สึกน้อมในกิจกรรมการกุศล จากพื้นฐานภายในก็คือกัลยาณมิตร และสิ่งที่เราจะต้องกระทำให้เกิดเป็นศูนย์รวมใจก็ต้องมีภิกษุ หรือพระคุณเจ้าในพระรัตนตรัย มาร่วมกิจกรรม ก็มีการนอบน้อม อาหารปัจจัยสี่ ด้วยการพิจารณาจากพระคุณเจ้า ก็มีโอกาสน้อม สมทาน การอ่อนน้อมเคารพ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็มีการระลึกสิ่งที่ขาดตกบกพร่องขอเข้ามาลาโทษกัน และจากนั้นก็มีการสำรวมกายวาจาใจเพื่อให้ใจของเรา ประกอบไปด้วยกิริยากายวาจา เป็นไปด้วยการอ่อนน้อม ที่จะน้อมร่วมกิจกรรมการกุศล ภารกิจก็ได้มีการชี้นำบอกกล่าว ในกิจกรรม ที่พวกเรากัลยาณมิตร ได้แบ่งปันกำลังใจ ด้วยปัจจัยสี่ไปสู่สังคมภายนอก สังคมภายนอก และสังคมภายใน ก็เป็นเนื้อเดียวกัน แต่สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมาตักเตือน พวกเรากันก็เป็นเรื่อง การสำรวมกายวาจา แล้วก็ใจ จึงต้องมีการอธิบายในการที่เราจะใช้คำพูด จากข่าวสารที่ได้เห็นได้ยินนั้น ใช้คำนำหน้ารวม ในการที่จะแสดงคุณแสดงโทษหรือ ใช้ความนึกคิดของเรา ด้วยความเป็นจริงแล้ว ถ้าเราไม่มีการระลึก ระมัดระวัง เราจะรู้สึกไม่มีอะไร แต่ด้วยความละเอียดปาณีต สิ่งที่เราจะต้องควรสำนึกระลึกระวังนั้น ก็เป็นเรื่อง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ความเข้าใจ ที่พวกเรา ใช้คำว่าเสื่อมใช้คำว่า คลายความนิยม คำนำหน้าที่ใช้คำพูดมารวมกันนั้น ควรจะต้องระมัดระวังกัน ใช้คำว่าพระ ถ้าใช้คำนำหน้าว่าพระ ก็จะต้องรู้คุณสมบัติของพระ ว่าในสมัยอดีต ที่เรา เคยพูดจากันด้วยความคุ้นเคย เราไปไหว้พระไปกราบพระ ไปพบพระหมายถึงอะไร ในสมัยอดีตนั้น ก็จะมีการระลึกเคารพ ในสิ่งที่เป็นพระ กันอย่างปราณีต แต่ในยุคปัจจุบันพวกเราทั้งหลายขาดความระมัดระวัง ใช้คำพูดคำว่าพระ นั่นหมายถึงเราต้องรู้เจตนาเสียก่อน ถ้าเราใช้คำพูดว่าพระเมื่อใด เราควรจะต้องยับยั้งควบคุมตนเองเสียก่อน เพราะฉะนั้นการที่เราใช้คำว่าพระต้องควบคุมนั้น เราต้องรู้ คำว่านามว่าพระนั้นหมายถึง ผู้ที่ประเสริฐผู้ที่มีความรู้ เป็นผู้ที่มีความละอายต่อบาป แล้วก็สามารถเข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมคำสอนได้ เพราะฉะนั้นที่เราได้เห็นบรรพบุรุษเราตั้งแต่อดีต ถึงปัจจุบันกาล เราจะได้เห็น พระคุณเจ้านะ จะเห็นว่านาคที่จะเข้าโบสถ์ไปสมทาน กรรมฐานในโบสถ์โดยท่านอุปัชฌาย์ได้ให้โอวาท กับภิกษุใหม่ ด้วยกรรมฐานห้านั้น หมายถึงการที่จะทำตนจากภิกษุ ไปสู่การเป็นพระ จึงได้ให้กรรมฐานห้ามามีการพัฒนาใจ นะเพื่อจะให้มีการสำรวมระวังกายวาจาใจ จึงใช้คำว่าภิกษุ หรือสมมุติสงฆ์ นะเมื่อมีการพัฒนาก็จะประกอบไปด้วยการเจริญสติระลึกระวัง ทางกาย ทางความคิด ทางการกระทำทุกระยะ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน จะพูดจาจะใช้ ความนึกคิดก็ต้องอยู่ในกรอบขอบเขต ก็ยังเป็นผู้ที่ ใช้นามคำว่าสมมุติสงฆ์หรือภิกษุ ไปก่อน ก็ยังไม่สามารถที่จะใช้คำนำหน้าอย่างสมบูรณ์ ว่าเป็นพระ ทีนี้ด้วยเหตุ สิ่งที่เรา ไม่ได้มีความพิจารณา ว่าการที่เราพูดจากันในข่าวในสังคม เราก็ใช้คำพูดคำว่าพระนำหน้า แล้วก็เกิดความ ปรุงแต่งไปกันมากมาย นั่นหมายถึงเรากำลังอยู่ในช่วง ของการปรามาสจาบจ้วงโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัว ว่าสิ่งเหล่านั้นเราไปจาบจ้วงสิ่งที่เป็นคำว่าพระนำหน้านั้น หมายถึงเหมารวมโดยที่ขาดสติขาดปัญญาเหมือนกัน ทีนี้ ที่เราได้กล่าวว่าทำไม การที่จะ เป็นพระได้ก็จะต้องประกอบไปด้วยพุทธบริษัททั้งสี่ ก็จะประกอบไปด้วยภิกษุ ภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา ที่มีความขยันหมั่นเพียรพัฒนาตน มีการกระทำด้วยกายวาจาใจ และประกอบกิจในเรื่องการสร้างทานรักษาศีลเจริญสัมมาสมาธิ และเจริญสติปัฏฐานเพื่อจะให้ จิตใจเข้าถึงการเป็นพระ เมื่อเข้าถึงการเป็นพระอันแท้จริงนั้น ก็จะมีหลายสภาวะต่างๆสภาวะต่างๆนั้น เรามองด้วยตา และความคิดเราก็ไม่สามารถ ตีความว่าพระคุณเจ้าหรือภิกษุนั้น เป็นพระหรือยัง ก็จึงจะต้องสำรวมระมัดระวังอย่างยิ่ง เมื่อเราไม่มี ความรู้ความเข้าใจ ก็อย่าไปใช้คำพูดคำว่าพระนำหน้าทีเดียว ก็จะต้องสำรวมระลึกระมัดระวัง ใช้คำกลางๆว่าพระคุณเจ้าหรือสมมุติสงฆ์ แต่ควรที่จะใช้สรรพนามรวมๆและพอเข้าใจเป็นกลางๆก็คือพระคุณเจ้า เพื่อจะให้ นะใช้การเวลาใช้การพิจารณาสิ่งที่ การประพฤติปฏิบัติตนนะของพระคุณเจ้านั้น อยู่ในกรอบในช่วงการพัฒนาหรือการเข้าถึงเป็นพระแล้วหรือยัง เพราะนั้นพวกเราทั้งหลายจะต้องระลึกระวังเสมอ มีคำพูดคำ เผลอตัวเผลอตนบ้างในเรื่อง ใช้คำพูดว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยศรัทธาพระ เพราะพระไปทำ อะไรที่เป็นอกุศลผิดต่อศีล ผิดต่อกิจของพระ การใช้พฤติกรรมอย่างนี้หรือพูดจาแบบนี้ ทำให้เรา สร้างกรรมใหม่ ก็คือวจีกรรมที่เราได้เผลอตัว นะใช้คำพูด นะใช้คำว่าพระ มีพฤติกรรม นะในทางที่ไม่ดีไม่งาม เพราะฉะนั้นเมื่อเรา ระลึกระวัง เราอย่าเพิ่ง ไปใช้คำพูดอย่างรวดเร็วแต่ต้องใช้ ตัวแทนกลางๆว่าสมมุติสงฆ์ หรือพระคุณเจ้า เป็นลายๆไป แต่เนื้อในพระรัตนตรัยนั้น เป็นเนื้ออันปราณีตเราไม่สามารถ ที่จะใช้ความนึกคิดหรือตำรับตำรา มาบอกกล่าวว่าสิ่งนั้นคือพระสิ่งนี้คือไม่ใช่พระ ไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่ามันจะเป็นการสร้างบาปสร้างกรรม โดยที่ไม่เข้าถึง สิ่งเหล่านี้เมื่อเรา ได้เสวนากัน ได้พูดจากัน ก็ทำให้ ได้ทราบสาเหตุ นะต่อหน้าพระคุณเจ้าไปด้วย เพราะสิ่งเหล่านี้ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเพราะเราทำให้ เราเผลอตัวเป็นผู้ที่ทำร้าย คุณงามความดี ของพระพุทธเจ้าของพระธรรมเจ้า ของพระสงฆ์เจ้า เพราะนั้น เราต้อง ละเอียดอ่อน เราจะสร้างบุญสร้างกุศล เป็นพุทธบริษัทสี่นั้น เราจะเป็นผู้หนึ่งหรือไม่ที่จะเป็นผู้รักษา พระรัตนตรัย เป็นผู้ที่แยกแยะ ดีชั่ว แยกแยะพฤติกรรมของเรา ถ้าเรา ใช้สิ่งที่เป็นข่าวเป็นการเห็น และใช้คำสรรพนามนำหน้าว่าพระเรากำลังจาบจ้วง ปรามาส นะนามคำว่าพระนี้ นะต้องระมัดระวังเพราะว่าจะเป็นวิบากกรรมเหมือนกัน ทำให้เราติดวิบากในใช้คำพูดก็คือวจีกรรม ทำให้เราประสบ การเจรจาที่ไม่สู่ความสำเร็จ ทำให้เราเป็นผู้ที่ ไม่สามารถ ดำเนินชีวิตของเรา ให้ราบรื่นให้มีความสุข แล้วก็ให้มีกัลยาณมิตร ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ นำมาสู่การแก้ไขเราได้ เพราะจิตใจของเราเดินออก จากการเรียนรู้จากการพัฒนา จากการที่ต้องรักษาตัวตนของเรา เพื่อจะให้เรานั้นเข้าใจ ในคำว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า เพราะถ้าเราเข้าใจ จากการที่เรามีความเพียร เราจะแยกแยะนะไม่ใช่เหมารวม นะความจริงแล้ว ยังมีผู้ประพฤติปฏิบัติดี นะในพุทธบริษัทสี่ของเราอย่างแน่นอน แล้วก็มีจำนวนมาก แต่ไม่ได้ประกาศตนประกาศตัว ว่าท่านได้กระทำภารกิจเข้าถึงการเป็นพระ แต่ท่านก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายใช้ชีวิต ไม่ได้มีการ เบียดเบียนตนและคนอื่น พร้อมทั้ง มีปฏิปทาเมตตา กระทำภารกิจ ด้วยความพอดี เพราะฉะนั้นสมัยอดีตที่เรา ต้องเล่าย้อนไป ได้เห็นปู่ย่าตายายของเรา ไปพบไปเจอไปพบพระคุณเจ้าเป็นศูนย์เดียวกัน โดยที่ไม่ต้องมีพระคุณเจ้า เดินมาพบที่บ้านเรือน เพื่อจะบอกกล่าว ภารกิจต่างๆ ที่จะสร้างจิตสร้างใจ ให้พวกเราชาวพุทธบริษัทสี่นั้น เป็นผู้เจริญขึ้น จึงได้มีสังคมยุคเก่าๆโบราณโบราณ เดินทางไปพบพระคุณเจ้าไปประชุมกันไปกินน้ำชา โดยญาติโยมก็มีการ ก่อฟืนหุง ต้มน้ำร้อน ชงชาจีนกันแล้วก็ นอบน้อมถวายต่อพระคุณเจ้าหรือเจ้าวาดหรือครูบาอาจารย์ จากนั้นก็มีส่วนหนึ่งก็ได้มีการ เขาเรียก จิบน้ำชา สมัยโบราณก็จะมีกี่ยาก็แลกเปลี่ยนกัน ก็มีโอกาสปรึกษาหารือโดยที่มีพระคุณเจ้าเป็นประธาน และรับฟังข้อเสนอข้อคิดเห็น ในเรื่องแนวคิดแนวการปฏิบัติ ทั้งกายวาจาใจ ก็จะเลือกตัวแทน นะโดยที่ให้ พระคุณเจ้านั้นเป็นประธาน ว่าเหมาะสมหรือไม่ท่านก็จะได้ชี้เหตุ เพื่อจะเป็นที่พึ่งนะของพวกเรา นะชาวพุทธบริษัทสี่ในยุคเก่า แต่ถ้าเราเห็นยุคใหม่ๆมนุษย์เรายุคใหม่สังคมยุคใหม่ ก็เหมือนกับจะมีความรู้ ความเข้าใจดี นะมีวิชาการ ก็เกิดความ ตีความแล้วก็บางทีก็จะเห็นการจาบจ้วง นะล่วงเกินไม่เคารพ ต่อกันและกัน นะแต่ก็จะมีพฤติกรรมที่ควรจะต้องระลึกระวังในสมัยปัจจุบัน ก็เป็นเรื่องการเคลื่อนไหวโคจร ของพระคุณเจ้ากัน แต่เราก็อย่าไปปรับโทษนะว่า ใช้คำสรรพนามนำหน้าว่าพระ และมีพฤติกรรม อย่างนี้ได้อย่างไร แต่เราก็ต้อง นะทบทวนว่าสิ่งที่เรากำลังจะ เปลี่ยนแปลงตัวตนของเรา นะหมายถึงเราจะไม่ เลื่อมใสศรัทธา ทั้งๆที่เรายังไม่ได้มีความเข้าใจ และยังไม่สามารถที่จะเข้าถึง กระแสแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เราก็ลังเลสงสัยเสียแล้ว ก็แล้วแต่บุญและก็วาสนากัน แต่สิ่งที่ผู้จำเป็นจะต้องนำมาเสวนากันในวันนี้ ก็เพราะสิ่งที่เราจะต้อง มาทบทวนในภาพลักษณ์ต่างๆ เพื่อจะให้เราเป็นผู้ที่เจริญ ในเรื่องความเข้าใจ ในการที่จะเรียนรู้พระธรรมคำสอน และจะมีการประพฤติปฏิบัติพัฒนาตน นะจนกระทั่งเข้าถึงกระแสธรรม ด้วยตัวของตัวเอง ด้วยตนเป็นที่พึ่งของตน จากการที่เราได้ยินได้ฟังจากการที่เราได้น้อมพระพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนั้น ท่านตรัสรู้พระธรรมอะไร และพระธรรมที่ท่านตรัสรู้นั้น หมายถึงอะไร แล้วสิ่งที่เป็นพระสงฆ์นั้นจะต้องประพฤติปฏิบัติ เข้าถึงการเป็นพระสงฆ์นั้นอย่างไร ถ้าเราสามารถเดินแล้วก็สามารถกระทำตน จนสามารถเรียนรู้ จะไม่มีการเสื่อมถอยไปจากคำว่าพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งของเรา เพราะเรายังเกิดความลังเลสงสัย เพราะเราไม่มีการประพฤติปฏิบัติพัฒนาตน พัฒนาที่ให้เกิดขึ้นในใจของเรา เพื่อจะให้เห็นสัจธรรมในอริยสัจสี่ เรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นั่นหมายถึงพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ธรรม อันปาณีตนี้จะต้องทำอย่างไร สิ่งที่กระทำนั้น เราน้อมเนื้อพระธรรม เนื้อสิ่งที่เป็นจริงนั้น เรานำมาฝึกฝนตน เพื่อจะให้เข้าถึงกระแสแห่งความเป็นพระภายใน เมื่อเราฝึกอบรมตนพัฒนาตนจนสามารถเข้าถึงกระแสแห่งพระภายใน เราจะไม่มีการ โทษฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นผู้ทำร้าย ในพระพุทธศาสนาของเรา จะเป็นผู้ที่แยกแยะออกเสมอว่าสิ่งนั้น ก็เป็นบุคคลธรรมดา ซึ่งมีกิเลสโลภะโทสะ ใช่ไหม กิเลสโลภะเรียกว่าโลภโกรธและหลงนั้น ก็เป็นปุถุชนคนธรรมดาหรือเป็นสมมุติสงฆ์ เราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เราต้องทำความเข้าใจและก็สงสารเมตตา บุคคลซึ่งเสียสละนะยึดในกระแสความคิด ก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมคำสอนกันเท่านั้นเอง แทบจะไม่ต้องลงโทษด้วยซ้ำไป แต่ผู้ที่เข้าใจและจะไม่เสื่อมถอย และก็มีความมั่นคงเชื่อมั่น ทำให้ตนนั้นสามารถเป็นที่พึ่งตนได้ ก็ด้วยเหตุของคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำที่ท่านตรัสรู้ธรรมเป็นพระธรรม ก็คือพระอริยสัจสี่ และสามารถทำให้การฝึกอบรมตน เจริญสติปัฏฐานแยกแยะ กายใจ แยกแยะความทุกข์ต่างๆ จนเข้าถึงแล้วก็หมดไป นั่นหมายถึงการเป็นพระนะ พระคุณเจ้านั่นเองนะเพราะฉะนั้น เรามีโอกาสเนี่ยเราก็จะต้องมาเล่าสู่กันฟังใหม่ ในวันนี้นะ ก็พอสมควรกับเวลา ก็ต้องขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์ สุภศรี สวัสดีครับ